กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ The Tsunami Channel นะฮะใน EP ตามล่าอุทยานแห่งชาตินะครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ จะเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติ ภูผาเหล็กนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไปยัง อุทยานแห่งชาติ ภูหินจอมธาตุนะครับ ชื่อเดิมหรือว่าชื่อใหม่ก็คืออุทยานแห่งชาติภูผายานะครับ จังหวัดอุดรธานี นะครับ2 EP ในตอน ล่าอุทยานแห่งชาตินะครับ สกลนครอุดรธานีนะครับไปดูกันว่า อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก และอุทยานแห่งชาติภูผายาจะเป็นยังไง ไม่ใช่อุทยานแห่งชาติชื่อดังนะครับ แต่ก็ เป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติของสกลนครและก็อุดรธานีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า EP นี้ จะมีที่ไหนพาไปเที่ยวบ้างเนี่ยติดตามได้เลยนะครับ ขออนุญาตเดินทางกันนะฮะ
อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับเพื่อนมีเนื้อที่ประมาณ 261,000 ไร่นะครับหรือประมาณ 419 ตารางกิโลเมตรนะครับครอบคลุมพื้นที่อำเภอส่องดาวนะครับอำเภอวาริชภูมิอำเภอนิคมน้ำอูนอำเภอกุดบากของจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็รวมไปถึงอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับ แล้วก็อำเภอสมเด็จนะครับอำเภอคำม่วงของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับครอบคลุม 3 จังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับป่าดงพันนานะครับเพื่อน ซึ่งในปีพ.ศ. 2538 เนี่ยนะครับกรมป่าไม้นะครับได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่นะครับออกสำรวจข้อมูลเบื้องต้นนะครับซึ่งต่อมาก็ มีคำสั่งของกรมป่าไม้นะครับให้นายพนมนะครับพงษ์สุวรรณนะครับนักวิชาการป่าไม้นะครับในส่วนของอุทยานแห่งชาตินะครับได้ดำเนินการสำรวจหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จัดตั้งพื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นป่าอนุรักษ์นะครับผม ต่อมานะครับในเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2552 ที่ผ่านมานะครับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กก็เลยนะฮะได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 118 ของประเทศไทยนะครับโดยประกาศลงในราชกิจจานุเบกษานะครับเล่มที่ 126 นะครับว่า มีเนื้อที่ประมาณ 252,000 ไร่นะครับหรือประมาณ 404 ตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งนะครับลักษณะภูมิอากาศนะครับเพื่อนๆบริเวณนี้นะครับมีอุณหภูมิแบบมรสุมนะครับซึ่งในช่วงฤดูร้อนเนี่ยระหว่างเดือนมีนาคมนะครับถึงเดือนพฤษภาคมนะครับอากาศจะร้อนมากนะครับอุณหภูมิประมาณ 40 องศาเซลเซียสได้แล้วก็มักมีไฟป่าเกิดขึ้นทั่วบริเวณนะครับ ส่วนในช่วงฤดูฝนนะครับช่วงเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมนะครับ ฤดูหนาวก็จะอยู่ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์อากาศหนาวเย็นตลอดปีนะครับอุณหภูมิก็อยู่เฉลี่ยประมาณ15องศาถึง20องศานะครับปริมาณน้ำฝนตลอดปีที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,300 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนสัตว์ป่าที่พบเห็นได้นะครับก็จะมีพวกเก้งพวกลิงกังกระต่ายป่านะครับกระแตหนูริ่งนะครับตุ่นเม่นอะไรพวกจำพวกประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นสัตว์ป่านะเพื่อนๆสามารถพบเห็นได้ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับ ในส่วนเส้นทางที่ผมใช้นะครับผมก็ออกเดินทางจากจังหวัดสกลนครนะครับวิ่งมาที่อำเภอพังโคนนะครับเลี้ยวซ้ายมาทางอำเภอวาริชภูมินะครับแล้วก็วิ่งเข้าอำเภอสองดาวนะครับเพื่อน ด้านหน้าเพื่อนๆที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือเส้นทางระหว่างอำเภอสองดาวนะครับกำลังจะทะลุขึ้นภูผาเหล็กนะครับบรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็น ลักษณะ สวนยางพาราที่กำลังเปลี่ยนสีนะครับใบกำลังเขาเรียกช่วงกำลังผลิใบนะครับซึ่งบอกเลยว่าสวนยางพาราเนี่ยสวยงามมากนะช่วงนี้เป็นใบกำลังสีส้มๆแดงๆเลยนะครับ ตอนนี้ที่เพื่อนๆกำลังเห็นคือผมเลี้ยวหลงมานะครับหาทางขึ้นอุทยานแห่งชาติไม่เจอนะครับแต่คิดว่ามันจะอยู่ขวามือที่เราเห็นกันนี่แหละนะครับเดี๋ยวยังไงลองขี่ไปกันเรื่อยๆนะครับ GPS พาหลงอีกแล้วนะครับเพื่อนๆใน EP นี้ต้อง เสียใจจริงๆนะฮะน้องจีพามามั่วซั่วไปหมดนะครับรอบนี้
<laughs> ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆ หลงนะ <laughs> เปิดหาเดี๋ยวดู GPS ใหม่นะฮะ เมื่อกี้มันพาผมไปทางดินแดงนะครับทางลูกรัง พอดีไปเจอชาวบ้านเขาเลยบอกว่าไม่ใช่นะครับให้ออกมาทางเดิมแล้วก็ย้อนกลับมา เดี๋ยวไปดูกันว่าจะขึ้นถูกทางหรือเปล่านะฮะ
ขี่วนไปวนมาหลงมานะครับก็มาเจอทางเข้าแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าขึ้นอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับ นี่เลยด้านหน้าของเรานะครับ ลักษณะทางขึ้นนะครับก็จะเป็นทางโค้งแคบนะครับเพื่อนๆแต่ก็ สามารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็มีโค้งให้เล่นอยู่เป็นช่วงๆนะครับ แรกๆก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะว่าโค้งค่อนข้างจะลึกนะครับแต่ก็ไปได้อย่าง smooth นะครับเรื่อยๆนะฮะ ก็ระยะทางนะครับจาก พื้นราบนะครับขึ้นไปก็ประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับแต่จะเป็นทางโค้งตลอดเลยนะครับเป็นทางโค้งแคบไม่มีไหลทางนะครับขึ้นไปแล้วอุทยานแห่งชาติจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับเพื่อน มีโค้งให้เล่นสำหรับนักชอบเล่นโค้งเลยนะผมและคนหนึ่งที่ชอบโค้งที่นี่นะครับบอกเลยว่า ขับแล้วมันแบบสนุกจริงๆนะครับเป็นโค้งลับทุกโค้งนะครับไม่มีโค้งไหนที่เป็นอันตรายนะครับก็เพื่อนๆที่มาก็ใช้ความเร็วกันพอเหมาะพอควรนะฮะอย่าห้าวกับโค้งมากนะครับเดี๋ยวจะลงไปกองอยู่ข้างๆทางอันนี้ผมไม่ทราบด้วยเนี่ย แม่สำหรับนักเล่นโค้งเนี่ยนะฮะก็บอกเลยว่าที่นี่ สนุกเหมือนกันนะครับดูจากที่ผมขับได้นะครับ <laughs> มาดูตัวเองในคลิปนี้ก็ตลกดีเนาะไม่เหมือนกับตอนที่เราขับจริงๆนะครับ ก็บรรยากาศข้างทางสวยฮะเป็นป่าร่มรื่นแล้วก็วันนี้ลมเย็นมากๆเลย เล่นโค้งกันเพลินๆครับเกือบเลยทางเข้านะฮะ ก็นี่นะครับอยู่ทางซ้ายมือเลยนะครับขี่กำลังเพลินๆเลยเมื่อกี้ เกือบเลยซะแล้วครับผม ถึงแล้วนะครับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก นี่เป็นที่อุทยานที่ทำการนะครับแล้วก็ ตรงนั้นจะเป็นวิวให้กางเต็นท์ได้นะ ก็มีคนมากางเต็นท์อยู่นะครับ ก็จะเห็นวิวอำเภอส่องดาวนะถ้าส่องลงไปตรงนั้นนะครับ ก็ เงียบมาก เงียบจริงๆ บอกเลยว่า หนาวมากนะครับวันนี้ แปลกมากนะปกติมันไม่หนาวนะแต่ว่าวันนี้มันหนาวหนาวเกินไป แล้วก็ไม่มีใครเลย ไม่เห็นมีใครสักคนนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูห้องน้ำนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำผู้ชาย สะอาดนะฮะ มีโถฉี่ มีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้อง มีชักโครกอย่างดีนะครับทุกห้องเลย4ห้อง ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ห้องน้ำสะอาดมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะครับเป็นลานจอดฮอนะ ก็ส่วนมากคนที่เขามาเป็นกรุ๊ปนะครับเขาก็จะเข้ามากางกันโซนด้านในตรงนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่า มันไม่มีวิวนะครับตรงนี้มันเป็นแค่ ที่โล่งๆนะเนี่ย ส่วนมาก เขาน่าจะไปแย่งกันกลางไอ้ตรงลานส่องดาวที่อยู่ฝั่งทางเข้านะครับ เป็นด้านบนของจุดชมวิวส่องดาวนะ เป็นจุดเดียวที่จะสามารถเห็นวิวได้นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเห็นอำเภอส่องดาวที่เราขับรถขึ้นมาผ่านมานะครับก็ ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรนะที่นี่พูดกันตรงๆว่าวิวแทบจะไม่มีเลยนะครับ มีวิวแค่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ แต่ว่าพวกห้องน้ำพวกอะไรก็โอเคนะ ถ้ามากันเยอะก็ แนะนำตรงนี้ก็ได้นะครับขึ้นมาแล้วก็จอดรถทางซ้ายมือเลยนะครับก็จะเห็น ลานกางเต็นท์ จุดชมวิวส่องดาว นะครับ โอเคเนาะฝากไว้สำหรับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับผม ก็ตามภารกิจที่เราตั้งใจมาเลยนะครับผมก็ได้แล้วนะฮะตาประทับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ EP แรกนะครับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะเป็นวิธีการนำเสนอแบบใหม่นะครับลองมาพูดมาบรรยายให้เพื่อนๆได้ฟังบ้างนะครับว่าการนำเสนอแบบไหนนะครับเพื่อนๆจะชอบมากกว่ากันนะครับ ก็ดูจากหลายๆรายการดูจาก feedback แล้วก็ลองทำดูนะครับถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้และคลิปอื่นๆที่ทางช่อง The Tsunami ด้วยนะครับส่วน EP หน้าผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ EP นี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ